ยึดตามข้อกล่าวหานะคะและก็ข้อกฎหมายคำร้องกรณีแปรยติร่างกฎหมายงบประมาณปี 2568 จากงบที่ต้องใช้ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเงินกู้ไปเก็บไว้ที่งบกลาง 35,000 ล้านบาทก่อนจะดึงมาใช้ตามแผนกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการแจกเงินหมื่นที่นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์และคณะยื่นต่อปปช.และถ้ามีมูลหรือมีมูลต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดผลแห่งคดีย่อมหมายถึงการล้มกระดานทางการเมืองค่ะ
ครั้งแรกที่ให้อำนาจปปช.โดยประชาชนนำความผิดนั้นยื่นต่อคณะกรรมการปปช.เมื่อความปรากฏต่อหน้าปปช.ตามกฎหมายปปช.มาตรา 88 คณะกรรมการปปช.ต้องดำเนินการโดยฉับพลันและส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญถอดถอน ทั้งครม.ทั้งสสและสวและผู้ที่เกี่ยวข้อง
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานายชาญชัยและคณะยึดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 กรณีแปรยติ ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงถ้อยคำหรือข้อความในร่างกฎหมายและเมื่อความปรากฏก็ใช้สิทธิตามมาตรา 88 ของกฎหมายปปช.ปี 2561 เพื่อขอให้สอบสวนเป็นทางลับโดยพลันและหากมีมูลให้ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้พ้นจากสสและสวพ้นจากสมาชิกภาพและครม.พ้นจากตำแหน่งโดยมีข้อสังเกตถึงการล้มกระดานทางการเมืองค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งกับข้อสังเกตที่บอกว่าเลื่อนปรับครม.อาจหวั่นจะกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาลโดยเฉพาะการโหวตรับหลักการร่างกฎหมายงบประมาณปี 2569 ช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็เป็น 1 เดือนแล้วนะคะส่วนคดีอื่นๆที่อาจส่งผลต่อสมการทางการเมืองจากคดี 44 สสพรรคก้าวไกลเดิมคดีฮั้วเลือกสวหรือคดีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจจริงๆตอนนี้ก็ไล่งวดเข้ามาแล้วล่ะค่ะรวมถึงคำร้องเรื่องแปรยติที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ถ้าตีความจากคำว่าโดยพลันก็คือประมาณ 2 เดือนค่ะ
นะครับโดยพลันก็หมายความว่า เมื่อสมมุติเรายื่นใช่ไหมครับในช่วงระยะเวลาที่ควรคาดหมายนะช่วงระยะเวลาที่ควรคาดหมาย สมมุติว่าเอกสาร100หน้าใช้เวลาอ่านเท่าไหร่ล่ะ5วัน10วันเข้ากรรมการนะครับอีกสัก7วัน15วัน หลังจากนั้นเนี่ยกรรมการพิจารณาอีกสัก15วันอะรวมทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะเกิน2เดือน เต็มที่ยืดระยะเวลาให้3เดือน ก็ควรจะเห็นแล้วล่ะว่ามีมูลไม่มีมูล จากนั้นพอส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะมีเวลา15วัน นะครับในการพิจารณาเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะถ้าหากว่าเนิ่นช้าไป มันจะทำให้งบประมาณมันสูญเสีย แล้วเวลาที่จะเอาคืน ถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะกำหนดไว้นะครับว่าเรียกคืนได้อายุความ 20 ปีอย่างที่ท่านใจบอก แต่ว่าอ้อยเข้าปากช้าง จะงัดง้างออกมาเนี่ยมันไม่ได้ง่าย ดังนั้นทุกอย่างมันต้องดำเนินการเร็ว
ตามรัฐธรรมนูญปี 2560 มาตรา 144 สาระสำคัญเขียนไว้ค่ะว่า สส สว กรรมาธิการกระทำการไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม จะเสนอหรือแปรยติร่างกฎหมายงบประมาณ ร่างกฎหมายงบเพิ่มเติม หรือร่างกฎหมายโอนงบ ด้วยการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ลดหรือตัดทอนรายการส่งเงินให้ต้นเงินกู้ ดอกเบี้ยเงินกู้ หรือเงินที่กำหนดให้จ่ายตามกฎหมายไม่ได้นะคะ ย้ำว่าไม่ได้และเมื่อปปช.ได้รับแจ้งหรือความปรากฏต้องสอบสวนโดยพลัน และเมื่อเห็นว่ามีมูลให้เสนอความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ผู้กระทำการนั้นสิ้นสุดสมาชิกภาพ และหากครม.เป็นผู้กระทำหรืออนุมัติให้ หรือรับทราบแต่ไม่ยับยั้งให้พ้นจากตำแหน่งไปด้วย รวมถึงให้ศาลเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เว้นแต่พิสูจน์ได้ว่าไม่ได้อยู่รวมในที่ประชุมเพื่อลงมติร่วมกันสำหรับคำร้องนี้ผู้ร้องอ้างอิงว่าได้ตรวจสอบจากการพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 กรณีสภารับหลักการแล้วครม.กลับมีมติตัดงบ 35,000 ล้านบาทที่เป็นส่วนของการเงินหรือชำระเงินกู้และเงินต้นไปเป็นงบกลางก่อนจะเบิกใช้ตามแผนกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการแจกเงินหมื่น มีสส300 คน 309 คนนะคะ มีสว 175 คน ลงมติเห็นชอบผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ให้ครม.ไปประกาศบังคับใช้ค่ะ ผลแห่งคดีนี้ถ้าปปช.ชี้มูลการกระทำนั้นจะจริง นั่นอาจหมายถึงการยื่นถอดถอนทั้งยวง ตั้งแต่ครม.เศรษฐาถึงครม.แพทองธาร รวมไปถึงสสในสภาชุดนี้ และสวปี 2567 ชุดปัจจุบัน ในทางการเมืองเรียกว่าปรากฏการณ์ล้างกระดานการเมือง ซึ่งไม่ใช่การลดเงื่อนไขการต่อรองทางการเมือง ระหว่างค่ายสีแดงกับค่ายสีน้ำเงินแล้วนะคะ แต่เป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนค่ะ นั่นก็อยู่ที่ว่า 2 เดือนครึ่งนับจากนี้ เรียกว่าเป็นจุดสุ่มเสี่ยงของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย หรือรัฐบาลผสมข้ามขั้วรูปแบบพิเศษรัฐบาลนี้ล่ะค่ะ